พี่เขากำลัง ลุ้นอะไรกันอยู่ พี่เขากำลังลุ้นอะไรกันอยู่ สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรานะฮะหลงทางสตอรี่นะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลงทางกางเต็นท์นะฮะ วันนี้เราจะไปกันที่ไหนนะบอส
เขาระเบิด
ไม่ใช่
อ๋อเขาไผ่
เราจะไปที่เขาไผ่ออมเคยไปเขาไผ่ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยไปใช่ไหมมึงเชื่อไหมกูก็ไม่เคยไปเขาไผ่
เชื่อจริงไหมเนี่ย
จริงก็คือเขาไผ่เนี่ยจะอยู่ที่พัทยานะครับถ้าเราเรียกกันก็คือพัทยานั่นแหละนับกันจริงๆถ้าแบบเอาเป็นตำบลอำเภอนะก็อยู่ที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงแล้วก็จังหวัดชลบุรีนะฮะเขาไผ่เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของพัทยานะครับคือเพิ่งแบบเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นมาเลยเขาไผ่เนี่ยจะมีแลนด์มาร์คสำคัญหนึ่งที่ก็คือ น้ำตกโกกหมาตายนะฮะดังนั้นเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะอยู่ที่เขาไผ่นะครับเดี๋ยวเราจะไปตุนเสบียงกันก่อน ไปเลย ลุย ตอนนี้เราก็ซื้อของกันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปเขาไผ่กันเลยจากที่เนี่ยน่าจะใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ 40 ถึง 50 นาทีนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงแล้วคาดว่าไม่น่าเกินเที่ยงแล้วก็น่าจะถึงจุดหมายของเรานะครับไปลุยกันต่อเลย
เขาไผ่พัทยา
ก็คือที่จริงแล้วครับ
ใน YouTube อ่ะ
ทางขึ้นเขาไผ่อะเท่าที่เรารีเสิร์ชข้อมูลกันมานะครับมันจะสามารถขึ้นได้ทั้งหมด3เส้นทางก็จะมีแบบยากมากเลยคือทางแบบชันต่างระดับนะครับแล้วก็จะมีแบบปานกลางแหละแล้วก็ทางธรรมดาทั่วไปแต่ตอนเนี้ยเราไม่รู้ว่าเรากำลัง
อยู่ในเส้นทางไหน
เดินทางอยู่ในเส้นทางไหน คือแนะนำนะครับถ้าใครเกิดอยากจะมาเขาไผ่นะครับ แนะนำว่าให้ 4 wheel นะครับ 4x4 เท่านั้นนะครับ โอ้โหดูเนี่ยทาง ก็หลังจากที่เราขับขึ้นมาสักระยะหนึ่งไม่ได้นานเลยครับพอเข้าสู่ทางดินปุ๊บเส้นทางก็เริ่มแบบชันขึ้นแต่นี่เหมือนจะเป็นทางที่เราคิดว่ามันน่าจะง่ายที่สุดแล้วแต่สิ่งที่เราต้องทำกันก็คือต้องมีคนหนึ่งเดินดูลายรถข้างหน้าเพื่อให้รถไม่แขวนกับเนินนะครับถ้าเกิดว่าล้อตกร่องพอดีแล้วเกิดรถแขวนกับเนินเนี่ยเราอาจจะไปต่อไม่ได้ครับเนินลักษณะเนี้ย ถ้าเกิดว่าล้อสองข้างไปคล่อมอยู่แล้วทำให้รถแขวนเนี่ยนะฮะมันทำให้เราไปต่อไม่ได้ ไปคือตอนเนี้ยเราถึงจุดที่แบบผ่านจุดที่คิดว่าน่าจะหินที่สุดแล้วแล้วต่อไปก็น่าจะเป็นทางที่
มีสองแยกนะแยกซ้าย
ครับเป็นทางที่แบบน่าจะสบายแล้วแหละ เราก็เลยจะกลับมาขึ้นรถกันอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ไปเราไปเจอกันที่จุดกลางเต็นท์ก่อนเลยในส่วนของน้ำตกโกกหมาตายเนี่ย เราไปกางเต็นท์อะไรกันให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยไปดูที่หลังนะครับเดี๋ยวรอไปเจอพวกพี่ๆกันก่อนนะครับไป ยินดีต้อนรับขึ้นสู่ยอดเขาไผ่นะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ยอดเขาไผ่แล้วนะฮะ บรรยากาศข้างบนตอนแรกก็คิดว่าจะร้อนกว่านี้ ตอนนี้มันมีลม คือผมต้องบอกเลยว่า มองจากตรงเนี้ยเหมือนเรากำลังมองพัทยาจากข้างหลังนะฮะ จากข้างหลังยังไงเดี๋ยวลองไปดูพร้อมกันนะฮะ นี่ ถ้าดูดีๆนะครับ ซ้ายสุดฝั่งนู้นเลยนะครับ เราจะเห็นเขาชีจันทร์ คือเขาชีจันเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็น เขาที่แกะสลักเป็นรูปพระนะฮะ ที่เป็นสีทองนะฮะ แล้วตอนนี้เราจะแพนไปทางขวาหน่อย เราจะเห็นถึงแบบ นั่นคือทะเลนะฮะ ตรงนู้นอ่ะไกลๆครับ แล้วก็จะเป็นพัทยา นี่คือแบบเหมือนมุมพัทยาจากด้านหลังครับ ส่วนตัวค่อนข้างประทับใจนะฮะ สวยมากนะฮะ พวกเราน่าจะหาจุดที่จะกางเต็นท์กันก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะ พยายามเดินทัวร์ดูรอบๆนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่เราจะไปก็คือน้ำตก กกมาตายนะฮะ ว่าจะไปนั่งแช่น้ำซะหน่อย เอาปอแปะปอแปะก็พอ เขาบอกไม่ค่อยมีน้ำแหละ แต่เราก็จะลองไปกันดูนะครับ ลมเย็น เหนื่อย เหนื่อยด้วย ลมเย็นดี ไป หลังจากที่เราขึ้นมานะครับ
น่าจะมีเลข 4
แล้วก็เจอพี่ พี่เขาบอกเขาได้แผลมาแผลหนึ่ง ต้องบอกว่ารถใหม่ป้ายแดงนะครับ ได้แผลแล้วอะ
ได้เกมแล้ว
สุด เดี๋ยวได้เคลมเลย นี่ฮะ จากแผลรถคันนี้นะฮะ แต่รถบอสที่ทำสีมานะฮะ จะค่อนข้างหมดห่วงหน่อย เพราะว่าทำสีอะไรมานะบอส
ไลเนอร์เพน
liner paint ใช่ไหม มันคือยังไง
ใช่ มันจะหยาบอารมณ์เหมือนกระดาษทรายเลยลองดูสิดูมาดูผิว
จะหยาบ เหรอ โอ้ดูผิวใกล้ๆโหคือมันจะหยาบๆนะ
ใช่ มันจะไม่เป็นรอยอ่ะอย่างเอา
เอาอะไรขูด เอาไม้ขูด ถู โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
หนังหลุดอุ้ยอุ้ย
เป็นไง หนังคนถูสีรถหนังหลุดนะฮะไปทำมาจากร้านไหนนะบอส
หนังหลุด ไลเนอร์เพนพิมพ์ไปเลยใน
ไลเนอร์เพชร
Facebook อยู่ชลบุรี
อ๋อ คือนี้ก็คือแบบเหมือน tie-in ให้พี่เขาหน่อยแหละไปทำกับพี่เขามาเพราะว่ามีปัญหาแล้วพี่เขาก็เคลมให้ฟรีๆเนาะโอเคก็ต้องขอบคุณพี่เขาหน่อยฝาเบียร์ขูด
ใช่ ใช่มีประกัน
จิตใจทำด้วยอะไรนะ เอาฝาเบียร์ขูดนะครับฝาเบียร์ถลอก ไหนเอาฝาเบียร์ดูดิ ฝาเบียร์ถลอกนะครับ
สีเยอะตลอดแต่ตอนเนี้ย
เลือดสิบนะฮะนิ้วถูนะ
นี่
ตอนนี้พี่เขากำลังลุ้น ดูกำลังดูว่าพี่เขากำลัง ลุ้นอะไรกันอยู่ พี่เขากำลังลุ้นอะไรกันอยู่ ลุ้นอะไรกันอยู่อ๋อลุ้นรถขึ้นโอ้โห คือทางไม่เหมาะกับเป็นทางรถวิ่ง
ตรงนี้ต้องเรียกเดินสละอาหารดีกว่ามั้ง
โอ้โหดูดิ
แล้วหมายเล่นคนแรกเลยอ่ะอาหารทิ้งหมดเลย จริงเหรอ ไม่ได้กินแล้ว
ตอนนี้เราก็กางเต็นท์กันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดูบรรยากาศรอบๆตอนนี้นะครับ เสียดายครับวันนี้ฟ้าถามว่าเปิดไหมก็เปิดระดับหนึ่งฮะแต่แค่ไม่เห็นพระอาทิตย์ตกเฉย
ว่าจะเปิดอยู่ครับ
ๆหมายถึงฟ้าเปิดเหรอวะ
จะเปิดหน้าคุณ
<laughs> นี่แล้วก็ตอนนี้ก็คือเป็นการ แคมปิ้งฮะกินอาหารกันก่อนนะครับ
อืม
พอกินตรงนี้เสร็จ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวกินกันต่อนี่คือลองท้องกันก่อนลองท้องกันแบบว่า sample ก่อนนะฮะคือหิวแหละไปหลังจากที่ไปลุยทางกันมานะครับบอสไปสำรวจเส้นทางมาแล้วผมก็กางเต็นท์รออยู่ที่นี่แล้วก็จัดสถานที่รอนะครับ ก็เดี๋ย
ตะเกียบเลย
วขอพูดก่อนนะครับคร่าวๆประมาณนึงนะฮะก็คือต้องบอกก่อนว่าที่เขาไผ่เนี่ยนะครับ
ไข่ โหใช้โคตรยากอะตะเกียบ
ค่ากางเต็นท์นะฮะก็คือ ไม่มีค่ากางเต็นท์เนาะก็คือเราไม่มีค่ากางเต็นท์แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเช่นไฟฟ้าเนี่ยไม่มีนะครับห้องน้ำก็ไม่มีดังนั้นนะครับก็คือควรจะเตรียมความพร้อมตัวเองมาก่อนระดับหนึ่งนะฮะ การที่เราจะ ไปปั๊มลำบากครับไม่มีน้ำอาบก็ทิชชู่เปียกเอานะฮะพวกเรา แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอกินกันก่อนนะฮะอร่อยอร่อยเลย โอ้โห
อโน
อาโน
อโน
ชิวๆครับลมเย็นๆเดี๋ยวขอกินกันก่อนแล้วกันนะครับ
นี่เราก็ไป มีนรุตเขาชวนไปเส้นทาง Offroad ออมจะตกไหมเนี่ย
นั่นน่ะดิ ครับสองคนครับพี่
สองคนครับ
พร้อมแล้วครับ
รถเราทิ้งไว้ด้วยครับ ตอนนี้รถเอียงเลยครับเอียงกันติด ต้นไม้เลย อันนี้เหมือนปลากระป๋องเลยเนี่ย
ก็ตอนคืนก็น่าจะเท่านี้แหละฮะเดี๋ยวกินอะไรกันเสร็จก็น่าจะนอนละ เดี๋ยวเจอกันทีพรุ่งนี้เช้าเลยแล้วกันนะครับ ไป ครับสวัสดียามเช้าที่เขาไผ่นะครับหลังจากเมื่อคืนเราเผชิญพายุหนักนะฮะ แล้วดูสภาพข้างหลังตอนนี้ก็น่าจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรานะครับเมื่อคืน เปียกหมดนะฮะ ตอนนี้เราก็กำลังเก็บของมาตากอยู่นะฮะ พยายามเก็บของก่อนคร่าวๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่าจุดกางเต็นท์ข้างบนเขาไผ่นะครับก็คือค่อนข้างมีน้อยนะครับแล้วก็เมื่อคืนเราก็ค้นพบอย่างหนึ่งนะครับว่าเขาไผ่มีห้องน้ำ นะครับเดี๋ยวเราจะ พาไปเดินดูรอบๆยามเช้าก่อนแล้วก็ไปดูห้องน้ำกันนะครับไป บรรยากาศยามเช้านะครับ เดี๋ยวจะไปดูห้องน้ำที่แทบจะเป็นห้องน้ำธรรมชาติกันนะครับ วันนี้ อากาศเช้าๆก็แจ่มใสดีฮะเดี๋ยวหลังจากที่เราเดินดูห้องน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไป สำรวจเส้นทางกันนะครับ ดูสภาพห้องน้ำจากภายนอกนี่ก็ สังกะสีนะฮะ ดู นี่ จะเป็นห้องนี้ เปิดเข้าไปก็จะเป็นส้วม อย่างนี้ฮะก็มีน้ำ ก็ ผมมองว่าธรรมชาติเลยแหละนะครับอาจจะดูไม่ดีนะฮะแต่ก็ ใช้ปลดทุกข์ใช้อะไรได้นะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำในนี้หมดนะครับ ก็จะมี น้ำที่เป็นถังตรงนู้นนะครับ ที่เขารองน้ำไว้นะครับสามารถไปเติมน้ำตรงนั้นแล้วก็มาเข้าห้องน้ำได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆแล้วก็ไปดูแลนด์มาร์คสำคัญนะครับที่ผมได้กล่าวไว้ตอนต้นคลิปก็คือ น้ำตกโกกหมาตายเราจะไปสำรวจเส้นทางแล้วก็ไปดูที่นั่นกันนะครับไปลุยเลย
เกิดแผลนี้ขึ้น
ไม่ระคายเคืองผิว ก็แตกอยู่นะ
เดี๋ยวนะคือหน้าผิวมันหลุด
อ๋อ
ใช่ไหม แต่ตรงเนี้ย
สีหลุดป่ะ
แต่ว่าไปตัดนิดเดียวก็เพิ่มได้แล้ว
อ๋อ
ก็เหมือนเดิมแต่หน้าแค่หน้าผิวมันหลุด
อ๋อ
แต่ก็ไม่ถึงเนื้อเหล็กอยู่ดี
แต่คือมันก็กระแทกหินใช่ไหม
กระแทกแรงด้วย
เออ คือ ต้องบอกก่อนนะครับ ว่า พวกเราพยายามหาทางไปกันที่น้ำตกโกกหมาหลงกัน เราออกตั้งแต่9 โมง
หมาหลง
โกกหมาหลง โกกหมาหลงนั่นแหละ ตอนนี้11 โมงแล้ว คือเราไม่มีความสามารถพอที่จะหามันเจอนะเพราะว่า1แหละทางแล้วก็2รถเราก็ไม่ค่อยเอื้ออำนวยด้วยนะฮะ พวกเราก็เลยจะขอกลับจุดที่เรากางเต็นท์กันนะครับแล้วก็ คงต้องขอโทษนะครับก็คงไปแบบไปถ่ายเก็บภาพบรรยากาศมาให้ไม่ได้จริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันที่จุดกางเต็นท์ดีกว่าโอเคไป ครับหลังจากที่เราเก็บเต็นท์กันเสร็จแล้วนะครับ กลับมาถึงที่พักแล้วก็น่าจะขอปิดคลิปเท่านี้นะฮะ ก่อนจากกันไปนะฮะวันนี้ถ้าเกิดมีคำใดวาจาใดกล่าวไปแล้วทำให้ขุ่นหมองข้องใจก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับก่อนจากกันไปนะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามรับชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราได้นะครับ เราจะพยายามลงคลิปให้ได้ทุกอาทิตย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลงครัวนะครับหลงทางกางเต็นท์หรือว่าหลงทางหาอะไรกินนะครับ เราจะพยายามลงให้ได้ทุกอาทิตย์นะครับ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ก็คือเก็บเต็นท์เสร็จแล้ว แต่เราจะเก็บขยะไปทิ้งด้วยนะฮะ คือ ต้องบอกว่า มันจะมีขยะที่แบบเหมือนมันมีก่อนที่เราจะมา เดี๋ยวเราจะเก็บไปทิ้งด้วยนะครับ เพื่อช่วยกัน รักษาความสะอาดนะเนาะอย่างว่าก็จะช่วยเหลือกันนะครับ บอสออม เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง แก้วตา มาอีกไหม มาอีกไหม <laughs> เมื่อคืนก็เจอฝนตกหนักนะครับ โอเค ไปแล้วเจอกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ